อันนี้ใช้ดีมากเลย ไม่ใช้เบอร์20อยู่ น่ารักดีนะ อุ้ยแต่ว่ามันเป็นแบบ2อัน แต่ใช้ของท็อปใช้ดีมากเลยอ่ะ มันใช้ได้ทนกว่าที่เมย์ซื้อแบบตามตลาดนัด เนี่ยเอาไว้ม้วนหน้ามาคือเหมาะเลย หรือว่าถ้าใครที่แบบ อยากได้แบบ เรียบๆง่ายๆ อันนี้จะถูกกว่าหน่อย59 บาท โอ้ยสูงมากอ่ะ นี่อันนี้อร่อยมากเลย เป็นลิโกล่านะ <laughs> อยากได้อีกอันนะแต่ไม่ถึงหรอ คือน้องปลื้มแต่น้องแย่งซีนมาก น้องตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่มาก หนักมากเลยข้างนอก โอเค เดี๋ยวเมย์จะ มา unbox กันหน่อยนะคะโอ้ย อันนี้อะไรก็ไม่รู้ บอกว่าอันนี้ก็คือจาก DII Supplements นะคะ น่าจะเป็นอาหารเสริม เพื่อนน่าจะส่งมาแบบเป็นของขวัญวันเกิดที่ผ่านมาเนาะ คือเพื่อนคนนี้ก็เป็นคนที่เมย์แบบรู้จักตั้งแต่ เมย์เข้าเรียนวิศวะปีหนึ่งนะผ่านมา ก็10 ปีแล้วอะจริงๆเมย์ซิ่วด้วยนะ ก็คือตอนแรกอะเรียนวิทยาแล้วก็ซิ่วมาเรียนวิศวะ ก็คือเก๋ ก็เลยได้รู้จักกันนะ ถ้าไม่ซิ่วก็ไม่ได้รู้จักกันเนี่ย หุยทุกคนคือส่งมาเยอะมาก เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ น่ารักมากเลย กี่ขวดเนี่ย5 ขวดเหรอ มันคือสูตรอะไรอะ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือ เป็นกระเป๋าปะ โอเค ขอบคุณครับ น่ารักมากเลย คือก่อนหน้านี้เมย์จำได้ว่า ตอนที่เมย์รู้จักเขาตอนแรกอะสิ่งที่เขาให้เมย์เป็นอย่างแรกก็คือเคส iPhone นะ น่าจะเป็นโทรศัพท์ตอนนั้นเมย์ใช้เป็นรุ่น 4S อะ ขอบคุณมากเลย ทุกคนอันนี้เมย์ลืมบอกว่าเพื่อนที่ส่งมาเป็นแบบอาหารเสริมให้เมย์ก็คือเป็นเพื่อนผู้ชายนะ น่าจะเป็นคนที่แบบดูแลตัวเองดีอะ นะ ขอบคุณมากเลยค่ะ เกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ปะ เฮ้ย happy เป็นคนชอบทานอาหารเสริมอยู่แล้วนะคะ ก็เลยอะ ติดใจ อันนี้เป็นของจากแบรนด์Gentle Woman นะคะ ก็คือเมย์ซื้อมาเป็นของขวัญให้เพื่อนด้วย แล้วก็ซื้อมาใช้เองด้วย ก็คือกะว่าให้ใช้เหมือนกันเลย เมย์ไม่รู้จะซื้ออะไรให้เพื่อนอ่ะเขาน่าจะมีทุกอย่างครบแล้ว ก็อันนี้เป็นกระเป๋าผ้าโลโก้ของ แบรนด์เขาเลยนะ เมย์ซื้อมา คือเพื่อนเกิดก่อนเมย์อ่ะ1วันก็คือวันที่22แต่ว่าอายุน้อยกว่าเมย์ปีหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้ เดี๋ยว วันพรุ่งนี้น่าจะออกไปส่งให้เขาหรือไม่ก็อาจจะรอฝนหยุดแล้วก็ออกไปส่งนะ เป็นรุ่นนี้ อันนี้คือแบบของหมดบ่อยมาก แล้วก็เป็นของที่ต้องแบบ pre-order นะคะ อีกอันนึง อันนี้เมย์สั่งมาก็คือจะเป็นตัว headband นะ แบบที่คาดผมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ต้อง pre-order เอามาเหมือนกัน ต้องรออ่ะ เพราะคนแบบสั่งเยอะนะ แล้วก็มีอีก เป็นของเมย์ด้วยนะคะ แล้วก็ ดูเป็นอันนี้ อันนี้ก็คือเพื่อนเปิ้ลนะคะ เป็นคนที่เกิดก่อนเมย์1วัน แล้วก็เป็นน้องเมย์1ปีนะ ส่งมาให้ เมย์คิดว่าต้องเป็นชุดเครื่องนอนแน่เลย เพราะมันถามเมย์ว่าเตียงอะกี่ฟุต ใช่แน่ๆเลย วี ก็คือ เฮ้ยน่ารักอ่ะ คนก็คือเป็นแบบอย่างเงี้ยสีเขียวแล้วมีความแบบละมุนพุ่นมาก เฮ้ยมันเป็นอย่างนี้เอาแบบให้ดู นี่ ก็คือ นี่นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเมย์ก็จะ เอาไปซักก่อนเนาะ แล้วก็จะมาใส่นะคะ ใส่เตียง เฮ้ยแต่คือน่ารักมากเลยอะเปิ้ล มึงนี่แบบ taste ดีเนาะ taste ดีตั้งแต่เลือกคบกูเป็นเพื่อนละ นี่ก็เป็นผ้าปูที่นอนนะคะ โอเค แต่ผ้านวมใดๆก็คือนิ่มมาก เฮ้ยไม่มีกลิ่นแบบไอ้นี่นะ เคมี ขอบคุณครับ น่ารักที่สุดเลย คือเดี๋ยวจะล้างหน้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาบน้ำก่อนที่จะลงไปกินข้าว ก็ ถอดที่นอนตัวเองก่อน เป็นคอนแทคเลนส์ใสอันนี้เป็นของ Olens นะคะสีดีมาก แล้วก็เดี๋ยวจะมาล้างหน้าด้วย cleansing balm เช็ดมือให้แห้งก่อนนะคะ วิธีเช็ดก็คือ นี่ปกติเมย์ชอบใช้ตัวเนี้ย คือไปเกาหลีทีไรก็ซื้อตลอดนะ เพราะว่าซื้อที่เกาหลีไม่รู้สึกว่าถูกกว่าหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ว่าเนี่ย จะซื้ออันใหญ่สุด อันนี้จะ180 ml นะคะ ก็เป็นสูตร original ทุกคนก็คือน้องจะหมดแล้ว ก็ออกมาประมาณเท่านี้ นี่นะคะก็ได้เวลาปลดระวาง ก็อุ้ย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  อันนี้คือเขาออกหมดจริงๆอะสะอาดจริงๆนะ พวกมาสคาร่าต่างๆก็คือทุกคนดูดิ เนี่ยออกจริงจัง อันนี้ไม่ปัดแค่มาสคาร่าคิ้วนะ นี่เห็นปะ ไม่เหลือแล้ว เนี่ยเป็นน้ำแบบสีดำๆออกมาเลย แล้วก็ตาก็ใช้ได้ น่ากลัวปะ จริงๆอ่ะเมย์ซื้ออันนี้มาตุนไว้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นอีกสูตรหนึ่งเขาบอกว่าเป็นสูตร Purify เนาะ แต่ว่าจะไซส์เล็กลงมาหน่อยก็ซื้อมาลองนะคะ เดี๋ยวลองเปิดประเทศแล้วถ้าเกิดแบบได้ไปเที่ยวอีกก็จะซื้อมาตุนอีก คือใช้ดีมากจริงๆอ่ะ แล้วคือตั้งแต่ใช้มาหน้าไม่เป็นสิวเลย ของวานิลาโคนะคะ ก็ไปเลือกสูตรที่เพื่อนๆชอบเลย แต่ว่าเมย์อยากลองสูตรนี้ด้วย เพราะว่าใช้สูตร original มา 2-3 กระปุกใหญ่ๆแหละจำไม่ได้แล้วว่าใช้ไปกี่กระปุก แต่ว่าคือใช้ดีมากจริงๆอะ แต่อันนี้เมย์สั่งมาจากเว็บG Market นะคะ ของ เกาหลี ก็คือจะเป็น eBay ของเกาหลีนั่นแหละ เสร็จเราก็ล้างด้วยน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เช็ดด้วย micellar เนาะ แล้วก็ล้างด้วยโฟมล้างหน้าต่ออีกทีนึง ไม่มีสิวแน่นอนทำแบบนี้นะคะ นอกจากว่าจะเป็นแบบปจดหรือแบบไปโดนฝุ่นอะไรมาเยอะๆ แต่ถ้าแต่งหน้าหรือว่าไม่แต่งหน้าจริงๆก็ควรจะล้างแบบนี้เหมือนกันนะ เนี่ยเขาจะละลายเป็นน้ำนมแบบเนี้ย เดี๋ยวเอาสำลีก่อน นี่สำลีเมย์ชอบใช้เป็นตัวนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นไมเซล่า อุ้ยกระเด็น ก็เช็ดดูอีกรอบหนึ่ง ว่า นี่ก็จะเป็นแบบเหลือติดมานิดเดียวนะคะ แล้วก็พวกมาสคาร่าอะไรนี้ก็คือไม่เหลือเลย ดูดิ แจ่มแมวมาก เฮ้ยแต่เมย์อยากลองสูตรนี้ของเขาด้วยอะ นี่เขาก็จะมีเป็นฝาปิดนะคะ แล้วก็เป็น ไม้แบบเอาไว้ตัดเนาะ นี่ คือเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ มีแบบ <gasps> ไม่อยากจะจกลงไป ไม่มีกลิ่นเลยนะ เดี๋ยว ลองตรงไหนอีกข้างจมูกอีกดีไหม เฮ้ยแต่เมย์ว่าเนื้อเขาอะ มันจะรู้สึกว่าลื่นกว่าตัวสีชมพูอะ เฮ้ยเมย์ว่า feeling อันนี้ก็โอนะ เฮ้ยชอบอันนี้อะ เอาจริงๆเมย์ชอบเนื้ออันนี้อะ ลงไปนิดนึงนะ เขาจะมีความนุ่มๆกว่าหน่อยนะ ส่วนตัวแล้วเอาจริงๆป่ะ เมย์ชอบอันนี้อะเดี๋ยวลองล้างก่อนแล้วกันเนาะ ความรู้สึกของเมย์ก็คือตัวสีม่วงอ่ะเขาจะเนื้อแบบละมุนนุ่มๆกว่าของตัวสีชมพูหน่อยอุ้ยน่าจะใช้สูตรนี้มาตั้งนานแล้ว แต่เพื่อนๆก็ลองไปดูกันนะแบบว่าตัวเองเหมาะกับสูตรไหนเนาะสูตร Purify เนี่ยจะเป็นสูตร Hypoallergenic Cleanser นะคะก็คือจะเปลี่ยนจากเนื้อเชอร์เบตไปเป็นเนื้อ oil เนาะก็คือละมุนนีดีงามมาก แล้วเมย์มั่นใจด้วยว่าใช้แล้วสิวไม่เพิ่มแน่นอนนะคะผิวแพ้ง่ายด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหลายๆสูตรเมย์ว่าก็เหมาะกับผิวแพ้ง่ายเลยนะ คนก็คือ สะอาดล้างหน้าด้วย โฟมล้างหน้านะคะ นี่นะคะก็คือจะเป็น เค้กที่เพื่อนทำให้อันนี้เป็นของเพื่อนวิปครีมเนาะวิคือน่ารักมากเลยอะ่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นน้องสาวของเมย์นะคะเขาสั่งมาก็เป็นลายภูเขาก็มีแอบทักมาถามว่าเออมึงชอบภูเขาหรือทะเลนะเมย์ก็เลยบอกว่าภูเขานะคะเขาส่งมาให้แต่ว่าอันนี้มันก็จะมีเป็นแบบเฮ้ยมีชั้นดงชั้นดินอะไรอย่างงี้ด้วยอะ่ะเอานิ้วไปจิ้มชิมไปแล้วนะคืออร่อยมาก อันนี้ก็เป็นเพื่อนที่เมย์รู้จักที่มหาลัยนะคะก็รู้จักกันมาเนี่ยก็12ปีแล้วนะทุกคนคือนานมากๆเลยอะตั้งแต่เมย์แบบเรียนวิทยานะแล้วเมย์ก็ซิ่วเนาะ ก็เลยไม่ได้เรียนกับพวกนางต่อแต่ว่า เค้กคือน่ากินมากอะแล้วก็คือเขาเรียกเมย์ว่าเจ้าเบียนะคะเบียก็คือมาจากเตี้ยกับบ้านะ น่ารักไหมน่ารักเนาะ
And I'm sure that Jessica would like to thank my parents, who always believed in me. She'd also like to thank my friends, Chandler, Monica, Ross, Phoebe, and Rachel, who's sitting right there.
เค้กมีความเก็บรายละเอียดมากเลยอะข้างล่างมันจะเป็นเหมือนแบบ อารมณ์เหมือนโอริโอหรืออะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความรู้สึกเหมือนทรายทุกคนแล้วก็ อร่อยอันนี้อร่อยจริงพุกพีกขอบใจมากนะจ๊ะ แล้วลายก็คือเขาเพ้นมาสวยมากๆเลยทุกคนแต่ตอนนี้ก็คือไปแล้วจ้า